ดังนั้นการลงทุนนะคะในช่วงของราคาทองคำที่เห็นติดลบลงมาแบบนี้ โอกาสในทำการทำกำไรหรือว่าจังหวะในการซื้อหรือขายนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมาตรวจสอบกับทางคุณณัฐธีจุฑาวรากุลนะคะ ซี อี โอ จาก Classic Gold Future อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐธีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจจะต้องมาปรับกลยุทธ์กันใหม่นะคะ ราคาทองคำในช่วงของสัปดาห์นี้ความเคลื่อนไหวจะเป็นยังไงคะ หลังจากที่ช่วงของเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากนะคะ ประเมินสัปดาห์นี้ยังไงคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะก็จะเห็นได้ว่าเมื่อวานก็มีการปรับตัวลงมาทำจุดต่ำสุดอีกครั้งนะคะในในรอบสัปดาห์นะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะแล้วก็ถือว่าราคาทองคำก็ได้หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ลงมานะคะเพราะฉะนั้นก็มองว่าสำหรับช่วงนี้นะโอกาสที่จะ rebound ก็ยังมีนะแต่ว่าแนะนำนักลงทุนว่า ราคาทองคำยังอยู่ในทิศทางขาลงนะคะแล้วก็โอกาสที่จะปรับตัวลงไปทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญหรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าอาจจะเปิด short position บริเวณแนวต้านนะคะถ้าเกิดราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาบริเวณแนวต้านนะคะก็แนะนำว่าอาจจะเปิด short position ได้นะโดยที่แนวรับของวานนะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะส่วนแนวต้านด้านบนนะคะจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะแต่ว่าค่ำคืนนี้นะคะคาดว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะมีประกาศดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนธันวาคมอย่างเดียวนะแต่ว่าก็คาดว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบไม่กว้างมากนักนะคะแล้วก็จริงๆแล้วตัวเลขที่สำคัญในสัปดาห์นี้นะจะตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์นะจะมีตัวเลขทางด้านการจ้างงานออกมาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ อย่างวันศุกร์เองนะจะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะแล้วก็มีอัตราการว่างงานซึ่งต้องติดตามด้วยนะคะรวมถึงวันพุธก็จะมีรายงานมุมมองภาวะเศรษฐกิจด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยต้องดูว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ก็ออกมาค่อนข้างดีนะแล้วก็ตรงนั้นอาจจะกดดันราคาทองคำได้นะเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เองการที่ราคาทองคำมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะคะก็มาจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานที่ประกาศออกมาดีด้วยนะคะก็ทำให้ราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงนะแล้วก็มีแรงขายทำกำไรลงมาประกอบกับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะก็มีการแข็งค่าขึ้นมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับสัปดาห์นี้นะก็มอง แนวรับแนวต้านนะคะแนวรับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านด้านบนนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ค่ะ
ค่ะ ถ้าจะข้ามไปดูนอกเหนือจากการลงทุนในทองคำนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะในตัวของ ที เอฟ เอ็กซ์ เองตัว เซ็ต ห้าสิบ Future นะคะ ความน่าสนใจสำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future มีมากน้อยแค่ไหนคะ เพราะว่าเห็นว่าการเมืองนั้นก็เริ่มคลี่คลายไปบ้าง การลงทุนในแนวโน้มสำหรับวันพรุ่งนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะคะจะเห็นได้ว่า ช่วงนี้นะความผันผวนต่อวันก็จะค่อนข้างสูงนะอย่างวันนี้เองนะคะก็มีการดีดตัวขึ้นมาได้นะคะหลังจากที่สถานการณ์การเมืองก็ดูว่าจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะแต่ถามว่าจบหรือยังนะตรงนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้มีการจบสิ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะแล้วก็ยังคาดว่าการปรับตัวขึ้นนะยังถือว่าเป็นการ
ค่ะ
rebound ถ้าเกิดว่า เซ็ต ห้าสิบ นะคะยังไม่สามารถมายืนเหนือระดับ เก้าร้อยห้าสิบ จุดได้นะโอกาสที่จะปรับลงอีกครั้งก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าสามารถถ้าเกิดสามารถทะลุบริเวณ เก้าร้อยห้าสิบ จุดขึ้นมาได้นะคะก็จะไปทดสอบแนวต้านต่อไปที่บริเวณ เก้าร้อยหกสิบ จุดนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับพรุ่งนี้นะคะให้แนวต้านอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ จุด แล้วก็ เก้าร้อยหกสิบ จุดนะคะส่วนแนวรับอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบแปด จุด แล้วก็ เก้าร้อยยี่สิบหก จุดค่ะ
ค่ะ กลยุทธ์ในการเข้าซื้อขายนี่เป็นยังไงคะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็แนะนำเข้าออกให้เร็วนะคะแล้วก็ตามแนวรับแนวต้านนะคะถ้าเกิดว่ามีการดีดตัวทะลุแนวต้านนะคะขึ้นไปนะคะก็ค่อยไป
ค่ะ
follow ตรงนั้นนะหรือว่าอาจจะไปไปเปิด short position อีกทีถ้าเกิดว่าไม่ผ่านแนวต้านนะคะแล้วก็มาปิดทำกำไรบริเวณแนวรับนะคะก็อยากจะให้ซื้อขายทำกำไรระยะสั้นไปก่อนนะคะเพราะว่าปัจจัยต่างๆก็ยังไม่แน่นอนนะคะแล้วก็ถือว่าสถานการณ์การเมืองแบบนี้นะคะก็หลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของทางประเทศไทยนะคะที่ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติก็อาจจะลดลงนะจะเห็นได้ว่าต่างชาติก็มีการขายสุทธิในแต่ละวันทำการค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องติดตามอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณณัฐธีเท่านี้นะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณณัฐธี จุฑาวรากุลนะคะ ซี อี โอ จาก Classic Gold Futures ให้คำแนะนำสำหรับการลงทุนกลยุทธ์วันพรุ่งนี้ ไปดูกันที่ Set ห้าสิบ Future นะคะ ความผันผวนนั้นมีค่อนข้างสูง ดังนั้นแนะนำเป็นการ trading ระยะสั้นๆ แนะนำเป็น Set ห้าสิบ Series Z เดือนธันวาคม แนวรับจะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบแปด จุด และ เก้าร้อยยี่สิบหก จุดค่ะ ส่วนแนวต้าน เก้าร้อยห้าสิบ จุด และ เก้าร้อยหกสิบ จุดตามลำดับนะคะ ส่วนด้านของราคาทองคำช่วงนี้อาจจะต้องไปดูกระแสของการประกาศนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ประเมินเอาไว้ว่าอาจจะเป็นการอิงไปในทางทิศทางขาลงอีกครั้งนะคะ บริเวณแนวรับค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด หนึ่งพันสองร้อยห้า ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ถ้าจะเปิด short จริงๆ ก็คือบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ก็สามารถเปิด short position ได้เช่นกันค่ะ